นะครับวันนี้เราจะเดินทางไปสารคามกัน อันนี้ ไปไปไหนครับเนี่ยไปเลย
สารคามน้ำบะต้องค่ะ วันนี้จะไปหาหลานชายสุดที่รัก เอามอไซค์ไปส่งเขา เขาบอกว่าของมันต้องมี
มีโอน้อย
โอ้โหส่อง
สองสอง
เนี่ย เฮ้ยเหี้ยแหละ
เนี่ย
อยู่ที่รัก
มาแล้วมาแล้วเจ้าของรถมาแล้วนู
โอ้โหใส่หมวก่เลย
น
เอาคือลูกโทรหาเนี่ย
มาเลย โทรหา
แม่งไม่ตื่น
เรียนเก้าโมง นี่ครับ เอารถมาส่งสารคาม
ครับ
กำลังประกอบ
ระวังหลังชนนั้น
ไหนเจ้าของรถเจ้าของรถ
เออ
โอ้ยเจ้าของรถยังไม่ตื่น
ทำอะไรอยู่ รีดผ้าอย่างเนี่ย ไม่รีด
ก็บอกว่าเพิ่งตื่น
ใส่ไปเลยนะ ไม่เอามานั่งจับนั่งรถให้มันหนึ่งเลย หนึ่งจะได้ไม่ต้องจับ
ไม่เอาร่มออกมาด้วยอ้าวไม่มันดับไปละนาย
จิ้มหน้าจอเฉย
กระจกหลังนี้มองไหมเนี่ย จะได้ไหมล่ะ
รีดผ้าไปโรงเรียนมั้งไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เอาร่มออกมาลืมบอกว่าให้เอาร่มมาด้วย ตกทุกวันไหมเนี่ยฝน ตกทุกวัน
ห้ามขี่ไปข้างนอกนะอืม ขี่ไปเรียนได้อยู่ใส่หมวกกันน็อกไป
ไม่มีใบขับไม่มีใบขับขี่ก็ เออหมวกกันน็อกไม่ใช่เปียกฝนนั่นแหละ
เนี่ยเออเอาเข้าหน่อยดิ
เนี่ยน้ำเต็มแล้ว
เออ
เราตั้งใส่ไม่ได้ปะ
เป็นนักศึกษาถ้าเป็นใส่ไม่ถูก
ไหน
ว่ามันจอดด้านหลัง
ไม่รู้
ตัวแบบมันไม่เข้าไปนั่นแล้วมันบอกว่าเหมือน
ตัวทีปะ
ไหนวะ ตัวทีไหม
เบอร์อะไร เบอร์สิบ เอามาเบอร์ มึงเจอสาวแล้วคนยังไง
เยอะ
หึ
เยอะ
เจอยัง คุยยัง
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เนี่ย
อืมอันนี้ทำไมเขา
เฮ้ยระวังมึงระวัง มึงระวังเด็กรุ่นนี้นะเว้ย
อันนี้ทำไมเขาใส่ขาสั้นล่ะแบงค์
มอต้น
อ๋อฮะ
มอปลาย
มปลายอ๋อสาธิตใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาอยู่หอด้วยเนี่ย
ไม่ขอมาเรียน
ที่เป็น business
ใส่กงแบน
ตอนถอดง่ายๆนะ
ไม่ใช่อะไรนะ
<laughs> ตอนตอนประกอบอะ
เมื่อกี้หลบไม่จำปี
อะไรไม่ครบ <laughs> หนาวเลย
ว่าตรงแบน
ฮะ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวมา
เรามามาคนเดียว
ฮะ เอารุ่นพี่ไปเรียนแล้วเหรอ
ยังหลับ
หลับ รุ่นพี่ไปเรียนกี่โมงล่ะ
กว่า
เรียนบ่าย
รู้สึกว่ามาตอนตอนกลางคืน
อะไรนะ
ว่ามาตอนเย็น
ได้พรุ่งนี้ได้มาทำงาน
ไม่ว่านึกว่ามาตอนเที่ยง
อ๋อกว่าจะกลับอีกล่ะ
กลับตอนไหนล่ะ
ออกมาตีสี่
นี่กี่โมง
ฮะ
นี่กี่โมง
ก็เนี่ย
ถึง
เออ
แล้วถึงพวกก็มาหามึงเลยเด็คิดถึงเนี่ย
อืม ตังค์หมดยังล่ะ
จากใจ
ไม่มีตังค์ให้นะจะบอกให้
ออกตัวแรงกว่า
<laughs> โอ้ยมาถึงก็ฝนตกเลย
ตกตลอด
โอ้โห
จอดนี่
เราครบอย่าง
อืมไม่รู้ว่ะ เรือขนมปัง
เหลืออะไร